สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาแสดงการทำ Layout ที่ 2 นะคะ ซึ่งเป็นการรายงานยอดขายของกลุ่มลูกค้า เปรียบเทียบกันในแต่ละเดือนนะคะ โดย Layout แรกเนี่ยเป็นการ รายงานยอดขายสินค้าเปรียบเทียบกันในแต่ละเดือนของ Layout ที่ 2 เนี่ยเป็นกลุ่มลูกค้าแทนนะคะ โดย เราจะเข้าไปที่ Business Intelligence ค่ะ คลิกค่ะ เลือกที่ระบบขาย คลิกที่วิเคราะห์การขาย ดับเบิลคลิกนะคะ โดยเราจะเลือกช่วง เวลานะคะ ก็คือวันที่ 1 มกราคม 2552 ถึง 31 ธันวาคม 2552 ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็คลิกโอเคค่ะ เราก็จะเข้ามาที่ Pivot Grid นะคะ เราก็จะเห็นว่า จะมีวันที่ชื่อสินค้า ยอดขาย มูลค่าก่อนแวต แล้วก็มูลค่าหลังหักส่วนลด วงเล็บตามหน้าบิลนะคะ โดยเราจะไม่เอาวันที่ออกนะคะ คลิก ซ้าย แล้วก็ลากออกมาทิ้งค่ะ ชื่อย่อสินค้าก็เช่นกันค่ะ คลิกซ้ายแล้วก็ลากออกมาทิ้ง ในด้านของ ยอดขายนะคะ เราจะไม่เอามูลค่าหักส่วนลด วงเล็บ ตามบิลนะคะ แต่เราคลิกซ้ายแล้วก็ลากออกตรงนี้ไม่ได้ เราต้องมาคลิกตรงนี้ค่ะ จะมีมูลค่าก่อนแวตซึ่งเป็นตัวเดียวกับอันนี้ แล้วก็อันนี้เป็นตัวเดียวกับอันนี้นะคะ เราก็จะลากอันนี้ออกมาค่ะ เราจะเพิ่มยอดขายนะคะ โดยแตกออกเป็นแต่ละเดือน นะคะ โดยเราจะเลือกที่ Field Customization นะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ เรามาที่ Add to ก่อนนะคะ Add to ของเราเนี่ย เราจะเปลี่ยนเป็น Column Area ค่ะ และเราก็จะไปเลือกที่ เดือนตัวเลข ของวันที่เอกสารนะคะ คืออันนี้ค่ะ เดือนตัวเลขวันที่เอกสาร ดับเบิลคลิกนะคะ เราก็จะเห็น เห็นรายการของแต่ละเดือนค่ะ ว่าสินค้าชื่อสินค้าประเภทนี้นะคะ เดือน 4 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 7 เดือน 8 นะคะ อันนี้เป็นยอดแล้วก็ยอดรวมค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะเห็นว่าโปรแกรมเนี่ยจะดึงเดือนเอกสารขายออกมา แต่ Layout ที่เราต้องการเนี่ยคือเป็นกลุ่มของลูกค้า ถูกไหมคะ ยังไม่มีกลุ่มลูกค้า เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะต้องไปที่ Field Customization เหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็เปลี่ยนตรง Add to นะคะ เปลี่ยนเป็น Row Area ค่ะ แล้วเราก็ไปหาคลิกเลือกที่ ชื่อกลุ่มลูกค้าค่ะ อันนี้ชื่อลูกค้านะคะ ไม่ใช่นะคะ เราจะใช้ชื่อกลุ่มลูกค้าค่ะ โดยดับเบิลคลิกนะคะ โอ้ ไม่ อ่ะ เมื่อกี้เราคลิกไปโดนนะคะ เราได้ชื่อกลุ่มลูกค้าแล้วนะคะ แต่เราจะไม่เอาชื่อสินค้า เราก็คลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากออกค่ะ ชื่อกลุ่มสินค้าก็เช่นกันนะคะ เราก็คลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากออกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ export ไปที่ main menu ค่ะ เลือกที่ Grid Export Export Document นะคะ โดย เราจะเลือกเป็น Excel ค่ะ Excel Document คลิกค่ะ โปรแกรมก็จะให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะไปเก็บไว้ที่ไหน โดยเราจะเปลี่ยนชื่อก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะซ้ำกันเป็น 03 ค่ะ จะได้ไม่ซ้ำนะคะ แล้วก็คลิก Save ค่ะ ต้องการเปิดไฟล์ที่ท่าน Export หรือไม่ คลิก Yes นะคะ เพื่อตรวจสอบดูค่ะว่ามันเป็นตามที่เราต้องการไหม คือชื่อกลุ่มลูกค้านะคะ แล้วก็ยอดขายของแต่ละเดือนค่ะ ยอดรวมค่ะ ถูกต้องนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กด Escape ออกได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ